อันนี้ที่ เราจะไปอพยพคนป่วยสองรายนะครับที่หมู่เก้า ตำบลป่าแดดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ดูบ้านที่อยู่ต่ำๆนะครับเนี่ย บ้านที่ต่ำก็ได้รับความเสียหายเยอะพื้นที่ต่ำเนี่ยครับ ภารกิจนะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูร่วมกับทางกู้ภัยศูนย์เวียงพิงนครนะครับ เข้ามาเอาเรือนะครับจะเข้าไปอพยพผู้ป่วยติดเตียงนะครับผู้ป่วย ในพื้นที่ของหมู่เก้า ตำบลป่าแดดนะครับ หมู่เก้าตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัด เชียงใหม่ น้ำน่าจะลึกขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อืมอ่ะ อ่าเต้ยขึ้นไปดูคนไข้ก่อนก็ได้คนหนึ่งไปครับ ขึ้นไปดูคนไข้ประเมินนิดนึงว่าเราจะใช้ยังไง เออ
ใช่ใช่ต้องให้น่ะทะลุพังเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยเสียว
แม่ตกใจ
เอาขึ้นมาขึ้นยังไง
มาทางพับปูที่นอนเลย
ขึ้นไปร้องบนเลยหนุ่มขึ้นไปร้องบนเลย โอเค หมูลงมาข้างล่างก่อนเดี๋ยวพี่มารับบนเรือเดี๋ยวเดี๋ยวหมูสไลด์ไปใช่ไหมเดี๋ยวบางรอรับตรงหัวโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเตอร์เตอร์เดี๋ยวมึงเดินลงมากับบันได อ้าว ขยับมาอ้าวพร้อมยัง ค่อยๆขยับมานะ ยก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 มาติด ระวังระวังระวังหมู
ปล่อยธรรมชาติ
หมูเข้าข้างหมูเข้าข้างออกข้างออกข้าง โอเควางพาดบนขอบเรือโอเค ค่อยๆสไลด์เข้าไป
ตอนนี้นะครับคนป่วย นะครับจากบ้าน หลังนี้นะครับทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูมาช่วยเหลือนะครับร่วมกับทีม เจ้าหน้าที่กู้ชีพของ พื้นที่นะครับในจังหวัดเชียงใหม่
รถมานะรถมายกก่อนเราจะต้องทำน้ำมาแรงโอ้สุดยอด
เรียบร้อยนะครับปลอดภัย อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ทาง ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับ หมายขอความช่วยเหลือนะครับที่หมู่เก้าตำบลป่าแดด มีประชาชนขอช่วยเหลืออพยพผู้ป่วยติดเตียงนะครับหนึ่งรายตอนนี้ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็ทางกู้ชีพเวียงพิง นะครับในพื้นที่ของ ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันนำทางเข้ามานะครับตอนนี้ช่วยเหลือนะครับนำขึ้นเรือได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเนื่องจากระดับน้ำเนี่ยมีทั้งมีสูงมีต่ำนะสลับกันไปก็เป็นอุปสรรค บางจุดก็ต้องใช้รถออฟโรดหรือรถยกสูงบางจุดก็ต้องใช้เรือเข้านะครับส่งกำลังใจนะครับให้ทุกพื้นที่ประสบภัย
ไม่แต่เนี่ย คือคือเวลาถ้างั้นอ่ะเวลาเราย้ายเราต้องยกขึ้นข้างบนอ่ะ